เวลาเราไปต่อคิวที่ไหน
อา
เราต้องเคารพนะคือสังคมจะอยู่ร่วมกันได้ทุกคนต้องอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในวินัย
ครับ
แล้วก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันน่ะไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นวันนี้ที่จะเล่าให้ฟังมีคนไปต่อคิวเพื่อที่จะไปซื้ออาหารที่ร้านป๊อปอาย
ใช่ อืม ครับ
แถวแถวย่าน อ อกซันฮิลแล้วปรากฏว่าอ้าวเขาต่อคิวกันอยู่ตั้งนานอ่ะมีผู้ชายคนหนึ่งมาจะมาลัดคิวเขาคนที่ต่อคิวอยู่ก็ไม่พอใจสิคะ
Oxon Hill ครับ อา อา โมโหสิครับ
เป็นเราเราก็ไม่พอใจแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจปล่อยไปเลยไปผ่านไปผู้ชายคนนี้เขารู้สึกว่าไม่ได้สิคุณไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบเขาก็เลยโวยวายขึ้นมาพอโวยวายปุ๊บอะค่ะคุณผู้ชมค่ะมีปากเสียงกันมีปากเสียงไม่เท่าไหร่ลงไม้ลงมือทะเลาะกันก่อเหตุวิวาทแล้วคนที่มาลัดคิวคนอื่นนำเอาอาวุธมีด
อืม อืม อา อืม อืม
แทงคู่กรณีจนเสียชีวิตเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของข่าวนี้กันนะคะคุณผู้ชมคะ
โอ้
อย่างที่บอกไว้มีผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงเสียชีวิตที่ร้านอาหารป๊อปอายสาขาออกซันฮิลหลังจากทะเลาะวิวาทกับลูกค้าอีกคนหนึ่งผู้ตายเนี่ยอายุ 28 ปีค่ะเขากำลังรอสั่งอาหารที่ร้านอาหารนี้แต่ว่าระหว่างนั้นมีชายอีกคนหนึ่งพยายามจะลัดคิวผู้ตายก็เลยไม่พอใจเขาก็มีปากเสียงก่อนที่จะเริ่มชกต่อยกันนะคะสำหรับด้านนอกของร้านป๊อปอายเนี่ย คนดูเหตุการณ์กันเยอะมากเพราะว่าเขาออกมา
อืม
ต่อยกันด้านนอกไง
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายชายวัย 28 ปีถูกแทงเสียชีวิตค่ะตำรวจก็ต้องระดมกำลังตามล่าผู้ก่อเหตุนะคะสำหรับร้านอาหารป๊อปอายสาขาออกซันฮิลเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเปิดให้บริการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองค่ะหลังจากที่เขาปิดกิจการชั่วคราวไปหลายเดือนแหล่งข่าวที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเหยื่อถูกแทงแล้วก็นอนจมกองเลือดที่ลานจอดรถพอตำรวจมาถึงก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเขาบาดเจ็บสาหัสแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะโฆษกตำรวจของเขตปรินซ์จอร์จเจนิสันโดนิลันบอกว่าเหยื่อถูกแทงนอกร้านเหตุเกิดจากมีคนพยายามลัดคิวซื้ออาหารก็เลยทำให้มีคนไม่พอใจแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทรวมถึงกลายเป็นการใช้ความรุนแรงตามที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่นี้นี่แหละค่ะ